สวัสดีค่ะ แม่แตนใจเกินร้อยค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวหมากให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ฝากกดไลก์ติดตามหมอลำใจเกินร้อยของแม่แตนด้วยเด้อค่ะ
ใส่ข้าวก่อนบ่แม่
แม่น ต้องล้างข้าวก่อนค่ะ ล้างข้าวแล้วเราก็จั่งค่อย ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็
ค่อยใส่
อืม จั่งค่อยใส่หัวเชื้อของแป้งข้าวหมากค่ะ
ข้าวนี่นึ่งแล้วนะคะ
ข้าวนึ่งสุกแล้วเราก็มาผึ่งไว้ให้มันเย็นค่ะ เย็นแล้วเราก็จั่งมาล้างข้าวอีกทีหนึ่ง ล้างให้มันสะอาดแล้วก็จั่งค่อยเอาหัวเชื้อใส่ค่ะ มันข้าวก็สิบ่ได้เสียค่ะ ว่าง่ายค่ะ ผู้เพิ่นเคยได้กินแล้วก็มีเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินอยากชิมเบิ่งก็มาเด้อค่ะ บ้านหมอลำใจเกินร้อยค่ะ แม่แตนเฮ็ดตลอดค่ะ ยามลูกบ่อยู่ก็เฮ็ดคือเก่า เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดสู่ยายกินแล้วก็ไปเอาแบ่งไปวัดไปหยังแหน่จั่งซี้ล่ะ เอาไปขาย ยายเพิ่นก็ไปขายในบ้านค่ะ เฮ็ดหมกละถูกถูกอยู่ดอกห้าบาท พอได้ซื้อกับข้าวไปวัดไปวา ยามหลานบ่อยู่ ยามลูกบ่อยู่แหมค่ะ ได้เช้าละร้อยสองร้อยก็เอา เพราะว่ามีแนวเฮ็ดบ่ได้อยู่ซื่อซื่อ อยู่ซื่อซื่อหลายก็ล้า มีแต่นอนกับนอนแล้วก็ล้า
อืม
อืม
เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเนาะ
ออกกำลังกายไปในตัว ฝากกดติดไลก์ติดตามช่อง YouTube ของหมอลำใจเกินร้อยแหน่เด้อค่ะ
แม่ แม่แตนใจเกินร้อย
แม่แตนใจเกินร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็สิไปห่อเดะบัดนี้ เข้ากันแล้วก็สิไปห่อไปหมกอีกเที่ยหนึ่งใส่ใบตองค่ะ เฮ็ดแบบโบราณสมัยเก่าเราแหมค่ะ ใส่ใบตองใส่ แล้วก็อีกสองมื้อก็ได้กินค่ะ เฮ็ดมื้อนี้ก็คือ นับไปสองมื้อก็ได้กินค่ะ อากาศมันร้อนอยู่แป๊บเดียว มื้อนี้เฮ็ดหลายค่ะ ห่ามีพี่น้องมายาม
เผื่อเพิ่นสั่งสิออร์เดอร์บ่เนี่ย
อิหยังก็
ถ้ามีคนสั่งสิรับออร์เดอร์บ่ <chuckles>
รับอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็ ก็คือคันออเดอร์นี่คือเฮ็ดแล้วส่งเลยจั่งซี้ล่ะ เคยส่งอยู่ค่ะ เคยส่งไปปราจีน ตอนนั้นน่ะมักส่งไปปราจีน สองร้อย
ถ้าอยากกินแซ่บแซ่บก็มากินอยู่บ้านหมอลำใจเกินร้อยเด้อค่ะ
แม่นส่งก็แซ่บคือเก่าเพราะว่าเราเฮ็ดแล้วส่งเลยเพราะว่าสองมื้อมันก็ถึงนะ
อืม
สองมื้อก็ถึงคงกันแล้ว เราก็สิเอาหัวเชื้อใส่เด้อค่ะ ใส่แล้วก็ คนให้มันทั่วทั่ว มันก็สิบ่ อั่น เน่าบ่เสียค่ะ ผู้ลางคนก็เฮ็ดบ่เป็นก็ เสียอยู่เดะ ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายปานใดเดะอันนี้ก็ดาย มันคล้ายคล้ายกันกับเหล้าโทล่ะค่ะ กินแล้ว คันมันแก่อีหลีมันก็เมาอยู่ <laughs>
<chuckles>
เฮ็ดเล่นเล่นไป พอค่ำฮอดซามค่ำ อยู่ซื่อซื่อหลายก็ คือคนบ่มีความคิด
<chuckles> ให้แม่ใหญ่ไปขายตลาดนัด
อืม
อืม
เฮ็ดห่าลางมื้อก็โทมตลาดนัดก็ให้ยายเพิ่นไปขายตลาดนัด คันโทมช่วงระยะมันเป็นเดะนี่ ให้ยายเพิ่นไปขายตลาดนัด ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่ ของแม่แตนใจเกินร้อยค่ะ ส่วนโขลกเข้ากันแล้วก็สิไปคัดไปหมกอีกเที่ยหนึ่ง มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินอยากชิมก็มา สองมื้อเป็นค่ะ ตรงกับวันที่สิบสี่บ่
มื้อนี้วันที่
สิบ
สิบ บ่เป็นก่อน
เป็นก่อนก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้กินอยู่ คันผู้ใดสิมาก็บอกเลย ส่งไว้ท่า ใส่ตู้เย็นไว้ให้
<chuckles> ผู้ใดสิออเดอร์มารับวันที่ มารับเอาวันที่สิบสี่ก็ได้เด้อค่ะ
บ่มากินก็ได้เนาะ มาบ่ต้องออเดอร์ดอก มาฮอดมื้อส่งมันก็กินก่อน
<chuckles>
ต้องคันสิสั่งก็คือสั่ง มื้ออื่นก็คือส่งจั่งซี้นะ
อืม
อันนี้มันต้องเฮ็ด ไว้สองมื้อก็เป็น ส่งสองมื้อก็ฮอดค่ะ
ต้องให้มันเซ็ตตัวก่อนบ่
ค่ะ ต้องให้มันเซ็ตตัวก่อน มันก็สิไปหมกไปหยัง ย้ายไปพู้นได้บ่
ไปค่ะ ไปเบิ่งวิธีห่อหมกกันเนาะค่ะ
มาเบิ่งวิธีห่อเด้อค่ะบัดนี้มาห่อทางนอกร้อนคือหั้นบ่ไหว
นี่เป็นใบตองที่จะห่อหมกนะคะ จะห่อหมกมีใบตอง มีไม้จิ้มฟัน แล้วก็มีใบมะพร้าว
การมะพร้าวเกี่ยวมันค่ะ
พู้นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เมื่อย ปอกบักขามนอนแล้ว <laughs> อืม
ห่อแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง นี่
นี่คือวิธีการห่อนะคะ
มีการห่อหมกข้าวหมากค่ะ โอ้ลืมน้ำเดี๋ยวน้ำก่อน
จากข้าวผสมกับแป้งข้าวหมากเนาะค่ะ ก็จะเป็นข้าวหมากสองวัน ก็จะอร่อย หวานพอดีค่ะ
เอาน้ำมาจุ่มมือก็ซั่นมันก็สิติดมือ นี่คือจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ต้องขัดเกี่ยวก้น คันบ่ขัดมันก็บ่ผ่านปานใดค่ะ มันบ่คือข้าวหมากสมัยก่อนเราก็ต้องใช้ใบตอง ซุคนก็มีขายอยู่หลายหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นใส่กล่อง กล่องพลาสติกขาย ของเรานี่คือใช้ใบตอง คือแต่คือสมัยเก่าเลยค่ะ ข้าวก็บ่แพง จั่งข้าวจั่งซี้เราก็ล้างให้มันสะอาด สามน้ำสี่น้ำก่อนจั่งแช่
ใช้ข้าวเก่าหรือข้าวใหม่คะ
ใช้ข้าวเก่าค่ะ ข้าวเก่าปีหนึ่ง มันก็จั่งค่อยสิงาม คันข้าวใหม่มันสิเละแหมค่ะ คันข้าวใหม่นี่มาเฮ็ดมันสิเละ เพราะว่ามัน มันนุ่มโพดจั่งซี้แหมค่ะ แต่ข้าวเก่านี่มัน มันก็สิพอดี มาเด้อ มากินเด้อ แฟนเพลงแฟนคลับศิริชัยก็ดาย
นับไปอีกสองมื้อเด้อค่ะ
นับไปอีกสองมื้อค่ะได้กินค่ะ
แวะมาเลย
คันผ่านมาทางนี้ก็มาแวะได้เด้อค่ะ อยู่บ้านตลอดบ่ไปไสจักเที่ย อยู่แต่บ้านนี่ล่ะค่ะ มันก็อยากเสียงดังแหน่จักหน่อยเพราะตั้งเวที
<chuckles>
ตั้งเวทีไลฟ์สดวันที่สิบสี่ คันสิสั่งก็คือเฮ็ดแล้วก็ส่งเลยจั่งซี้ก็ฮอดพู้นฮอดบ้านก็สองมื้อก็เป็นพอดี เฮ็ดแล้วกินบ่ทันเอาใส่ตู้เย็นไว้คือสิกินเย็นเย็นก็แซ่บ
แช่เย็นแฮ่งแซ่บเนาะ
อืม แต่กินเย็นเย็นนี่สิแซ่บ
ห่อห้าบาท ห่อบักใหญ่เลยพี่น้อง
ห่อละห้าบาท
แต่ถ้าผู้ใดสั่งก็ขอค่าส่งแหน่เด้อค่ะ <chuckles>
ฝากกดไลก์ติดตามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวนี่เราต้องนึ่งให้มันสุกสุกเด้อพี่น้อง คันนึ่งบ่สุกมันก็สิเสีย มันสิแข็ง
แม่เฮ็ดมาจักปีแล้วคะข้าวหมาก
แม่เฮ็ดข้าวหมากมานี่ตั้งแต่นายบอยเรียนอยู่ ป. สองค่ะ เริ่มเฮ็ดมาแต่ ป. สอง เพราะว่า ไอ้ มีคนเฒ่าอยู่แถวบ้านนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดก็เลยไปกินนำเพิ่นก็เลยแซ่บก็เลยถามสูตรนำเพิ่น
อืม
ถามสูตรนำเพิ่นแล้วกับ คุณพ่อที่เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นก็พาเฮ็ด แต่ก่อนก็พาเฮ็ดก็มีพื้นฐานอยู่แล้วก็พาเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดให้ ให้เฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้ว ตั้งแต่นายบอยอยู่โรงเรียน ป. หนึ่ง ป. สอง เฮ็ดขายแบบนี้ประจำ พายาย ยายเลาก็เอาไปขายตลาดแหน่ ขายนำบ้านแหน่ มันก็บ่แพงเนาะ ห้าบาทซุมื้อนี้ก็ดาย
ห่อบักใหญ่
ห่อบักใหญ่
อืม เอาเดี๋ยวให้แม่ห่อต่อเนาะค่ะ
ต่อไป
มื้อนี้แม่ก็เอาข้าวหมาก วิธีการเฮ็ดข้าวหมากแล้วก็
แม่นวิธีการเฮ็ดข้าวหมากห่อต้องห่อแบบนี้แล้วก็
ห่อข้าวหมากมาเฮ็ดให้เบิ่ง ค่ะ
เอาก้านบักพร้าวส่วน
<chuckles>
ก้นมันไป มันก็จั่งสิถูกต้องกับ ของอันนั้นเพิ่น คันบ่ห่อจั่งซี้มันก็เฮ็ดไปขายมันก็เป็นการบ่สบายใจ มันก็คล้ายคล้ายกันกับเหล้าโทล่ะค่ะ กินได้อยู่ กิน แต่ว่าอันนี้มันกินแต่เนื้อได้ เหล้าโทมันก็กินแต่น้ำ ผู้ลางคนเพิ่นก็สั่งมาเดะคือบ่เฮ็ดเหล้าโทให้แหน่ เพิ่นว่า
<chuckles>
อันนี้ก็เรื่องเหล้าโทนี่เฮ็ดบ่ทันเป็น แต่ว่าเขาใส่อิหยังจั่งใดแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าใส่ข้าวน้อยข้าวหลายอันเราบ่รู้ อันนี้เราก็รู้ พอมีรู้แหน่ ข้าวสามโลต่อแป้งหน่วยหนึ่ง อันนี้ก็ ว่าเฮ็ดก็บ่เคยเสียจักเที่ยค่ะ เฮ็ดยามใดก็ออกมาดีทุกเที่ยทุกครั้งที่เฮ็ด
เอาแม่ฝากช่อง
ฝากเด้อพี่น้องฝากกดไลก์กดแชร์ช่องของหมอลำเกียรติแม่แตนหมอลำใจเกินร้อยนี่แหละค่ะ อ่า กดไลก์กดแชร์จบคลิปเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ